จากภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดมารุ่นสู่รุ่น สู่สูตรลับแห่งเสน่ห์ ผมสวย สุขภาพดี ทองสุขสมุนไพรไทย พิถีพิถันในทุกขั้นตอนของการดูแลเส้นผม ทำความสะอาด บำรุง ล้าง หยด และฟื้นฟู เพื่อคืนความแข็งแรง เงางาม สู่ประกายผมสุขภาพดี สูตรน้ำมันมะพร้าว เสริมความแข็งแรง ลดการหลุดร่วง ให้ผมมีชีวิตชีวา สูตรมะกรูดและว่านหางจระเข้ ลดรังแค และคืนความชุ่มชื้น สูตรอัญชันและใบหมี่ บำรุงเส้นผมให้นุ่ม ดกดำ เป็นเงางาม สูตรดอกทานตะวันและน้ำมันมะขามป้อม เติมเต็มความนุ่มสลวย ลดชี้ฟู จัดทรงง่าย และใหม่ สูตรเย็น ดอกบัวหลวงและมะรุม ช่วยปกป้องมลภาวะ และฟื้นฟูผมที่แห้งเสีย กลับมานุ่มสลวย ทองสุขสมุนไพรไทย ต้นตำรับความสวยอย่างไทย รังสรรค์ใหม่ อย่างพิถีพิถัน เพื่อผมที่แข็งแรง มีชีวิตชีวา และเปล่งประกาย